ท้องฟ้าเช้าวันนั้นหม่นเหมือนผืนผ้าขี้เถ้าที่ถูกไฟสงครามเผาไหม้ ลมหนาวพัดผ่านทุ่งหญ้าแห้งกรอบจนเกิดเสียงเสียดสีเบาๆ อเล็กเซย์ยืนอยู่กลางซากบ้านที่ถูกระเบิดจนเหลือเพียงเถ้าถ่าน กลิ่นควันไหม้ยังอวนอยู่ในอากาศราวกับเพิ่งลอยขึ้นเมื่อครู่ เขาสูดลมหายใจเข้าแล้วรู้สึกถึงรสขมแปลกประหลาดในลำคอ เสียงสุนัขเห่าจากที่ไกลสะท้อนก้องเหนือเนินเขา เสียงนั้นทำให้เขาชะงักราวกับบางสิ่งกำลังจ้องมองอยู่เบื้องหลัง ใบไม้แห้งปลิวว่อนและตกลงบนรองเท้าทหารของเขา พื้นดินสั่นเพียงเล็กน้อยเหมือนแรงกระแทกบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามา อเล็กเซย์ก้มลงเก็บปืนที่เต็มไปด้วยฝุ่น ปลายนิ้วของเขาเย็นจนชาเมื่อสัมผัสเหล็กแข็ง เขาได้ยินเสียงเหมือนเหล็กถูกลาก เสียงนั้นยาวและแผ่วแต่ชัดเจนพอจะทำให้หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น เขาหันซ้าย เงาดำบางอย่างขยับอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ เขาหันขวา ลมกลับหยุดนิ่งจนผิดธรรมชาติ อากาศหนาวกลายเป็นหนักและอึดอัดเหมือนมีบางสิ่งมากดทับบนหน้าอก เขาก้าวถอยหลัง เสียงกรอบแกรบใต้รองเท้าทำให้เขาเผลอกัดฟันแน่น เขาไม่แน่ใจว่ามันคือเสียงหญ้าแห้งหรือเสียงกระดูกของบางอย่างบนพื้น เงานั้นขยับเข้ามาอีกครั้ง คราวนี้ใกล้จนเขารู้สึกได้ถึงไอเย็นที่แตะต้นคอ กลิ่นดินชื้นและเลือดเก่าลอยมากับลมอ่อนๆ ทำให้เขาขนลุกจนรู้สึกเหมือนทุกเส้นเลือดในร่างกายกำลังหดตัว เสียงหายใจเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงนั้นช้าหนักและแปลกจนไม่อาจเป็นของมนุษย์ เขาเผลอกลืนน้ำลาย ร่างกายเกร็งแน่น ปลายนิ้วเริ่มสั่นแม้เขาพยายามจับปืนให้มั่นคง แล้วเสียงฝีเท้าหนึ่งก้าวดังขึ้น เพียงก้าวเดียว แต่หนักพอจะทำให้พื้นดินใต้เขาไหวเหมือนตบหัวใจเขาแรงๆ เขาหันกลับไปอย่างรวดเร็ว และภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้ลมหายใจของเขาขาดห้วงในทันที ดวงตาของเขาเบิกกว้าง ลมหายใจติดขัดอยู่กลางอก เพราะสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่ทหารฝ่ายศัตรู และไม่ใช่มนุษย์ที่เขาเคยรู้จักในสมรภูมิใด ร่างนั้นสูงเกินกว่าคนปกติ ไหล่กว้างเหมือนถูกสร้างจากเหล็กกล้า ผิวเต็มไปด้วยคราบโคลนและเถ้าดำ เหมือนมันเพิ่งคลานออกจากซากหลุมระเบิดที่ยังร้อนระอุ ดวงตาของมันเรืองแสงจางๆ สีเหมือนเหล็กที่กำลังเย็นตัวหลังถูกเผา แสงนั้นสั่นไหวราวกับมีชีวิตในตัวเอง และมองตรงมาที่เขาอย่างเย็นชาไร้ความลังเล อเล็กเซย์ถอยหลังอีกก้าว หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะกระแทกซี่โครง กลิ่นเหล็กสนิมและเลือดเก่าหนาแน่นขึ้นในอากาศ เหมือนสนามรบทั้งสนามกำลังหายใจอยู่เหนือเขา เงาร่างใหญ่ค่อยๆก้าวเข้ามา เสียงรองเท้าหนักกระแทกพื้นดินอย่างเชื่องช้า แต่ละก้าวเหมือนกลองสงครามที่ทุบใส่หูเขา สะท้อนลึกไปจนถึงกระดูกสันหลัง อเล็กเซยกปืนขึ้น ปลายกระบอกปืนสั่นเล็กน้อย เหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้ม ทั้งที่อากาศหนาวจนแทบแข็งตัว ลมพัดวูบหนึ่ง แรงจนฝุ่นเถ้าบินว่อน แต่ร่างประหลาดนั้นกลับไม่ขยับ เหมือนลมไม่อาจแตะต้องมันได้ เสียงกระซิบเบามากดังขึ้น เหมือนเสียงหลายเสียงซ้อนกัน แผ่วแต่คม เหมือนถูกเป่าเข้าหูโดยตรง เสียงนั้นเอ่ยชื่อเขา เอ่ยชัด เอ่ยช้า ราวกับรู้จักเขามานานกว่าที่เขาอยู่บนโลกใบนี้ เขากลั้นหายใจ นิ้วค้างอยู่ที่ไกปืน และทันใดนั้น ร่างประหลาดก็ก้มศีรษะลงเล็กน้อย เหมือนกำลังจะแสดงบางสิ่งที่ทำให้เขาตัวแข็งเหมือนหิน หน้าอกของอเล็กเซย์เกร็งแน่น เขารู้สึกเหมือนเลือดในตัวหยุดไหลไปชั่วขณะ เพราะการก้มศีรษะของมันไม่ใช่ท่าทางคุกคาม แต่เป็นท่าทางของบางสิ่งที่กำลังจดจำเขาได้จริง เงานั้นขยับช้า สีสังเงียบสงบ แต่บรรยากาศรอบตัวกลับหนักขึ้นจนเหมือนอากาศจะแตกเป็นเสี่ยง กลิ่นควันสงครามเก่าแก่ยิ่งกว่าช่วงเวลาในสนามรบ พวยพุ่งพุ่งเข้าหาจมูกเขาราวกับมาจากอดีตอันไกลโพ้น มันค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาที่เรืองแสงสีเหล็กกลับเปลี่ยนเป็นแสงว่าพายเปลวไฟ ไม่ใช่ไฟของระเบิด แต่เป็นไฟที่เหมือนลุกมาจากภายในร่างมันเองทำให้สีหน้าของมันสั่นไหวเหมือนภาพเงาที่ถูกยืดออกด้วยมือที่มองไม่เห็น อเล็กเซยืนไม่ขยับ ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ลมหายใจอุ่นของตัวเองสะท้อนขณะที่ไอเย็นรอบตัวหมู่นวลขึ้นเรื่อยๆ เขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังชัดในหู ดังจนกลบเสียงลมและเสียงใบไม้แห้งทั้งหมด ร่างประหลาดนั้นยื่นมือหนึ่งออกมา นิ้วของมันยาวผิดสัดส่วน ขยับช้าเหมือนกำลังสัมผัสอากาศเพื่อค้นหาบางอย่าง เสียงเสียดของเล็บแตกกับเถ้าบนพื้นดังแผ่ว เหมือนเข็มโลหะลากผ่านกระจกหนา อเล็กเซยกปืนสูงขึ้นอีกเล็กน้อย ระยะห่างระหว่างปลายกระบอกปืนกับหน้าของมันแค่ไม่กี่ช่วงแขน แต่เขายังไม่กล้ายิง ไม่ใช่เพราะความกลัวเพียงอย่างเดียว แต่เพราะสายตามัน สายตาที่เหมือนกำลังบอกความจริงบางอย่างที่เขาไม่เคยต้องการได้ยิน มือยาวนั้นหยุดกลางอากาศ แล้วค่อยๆชี้ไปที่หน้าอกด้านซ้ายของเขา ตำแหน่งหัวใจของเขาโดยตรง ไม่เร็ว ไม่ช้า แต่มั่นคงเหมือนคำตัดสินที่ถูกประกาศมาแล้วนานหลายปี อเล็กเซรู้สึกถึงความเย็นแปลบเข้าไปถึงกระดูก รู้สึกถึงบางอย่างที่กำลังไหลเข้ามาในหัว เหมือนความทรงจำของคนอื่นกำลังแทรกซึมเข้าในตัวเขา ภาพสนามรบที่เขาไม่เคยอยู่ เสียงกรีดร้องที่เขาไม่เคยได้ยิน เลือดที่ไม่ใช่เลือดของเขา ทั้งหมดหลั่งไหลเข้ามาจนโลกสั่นไหวตรงหน้าเขา และก่อนที่เขาจะทันกระพริบตา ร่างประหลาดนั้นก็เอ่ยเสียงต่ำเบาหวิว เป็นภาษาโบราณที่เขาไม่รู้จัก แต่กลับฟังออกชัดเจนราวกับมันพูดตรงในหัวของเขาเอง เสียงนั้นบอกถึงสิ่งเดียว สิ่งที่ทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นเป็นหนึ่งจังหวะ เพราะมันไม่ใช่คำขู่ แต่เป็นคำเรียกคืนบางอย่างที่เขาไม่เคยรู้ว่าตนมีอยู่ในตัวตั้งแต่เกิดมา คำที่มันเปล่งออกมากลายเป็นแรงสั่นสะเทือนในกะโหลกของอเล็กเซย์ ไม่ใช่เสียงที่ผ่านหู แต่เป็นเสียงที่ดังก้องจากภายในสมองของเขา เหมือนความทรงจำที่ถูกปิดตายกำลังถูกงัดออกด้วยมือที่มองไม่เห็น ดวงตาของเขาสั่นไหว ภาพตรงหน้าบิดเบี้ยว และทันใดนั้นเขามองเห็นภาพหนึ่ง ภาพของชายในเครื่องแบบเก่าแก่ ยืนอยู่กลางทุ่งหมี่ ใบหน้าซีดนิ่ง สายตาแข็งกร้าวแต่เต็มไปด้วยความเศร้าลึกจนเจ็บหนึบในอก อเล็กเซย์รู้สึกคล้ายกำลังยืนอยู่ในร่างของชายคนนั้น ลมหายใจในความทรงจำนั้นหนักและหนาวราวคมมีด ลมกระแทกใบหน้า เสียงปืนดังอยู่รอบๆ แต่เสียงหัวใจของชายคนนั้นกลับดังชัดที่สุด ดังจนกลายเป็นเสียงเดียวกับหัวใจของเขาเองในตอนนี้ ความทรงจำไหลผ่านร่างเขาอย่างบ้าคลั่ง ภาพการเสียสละ ภาพการล้มลงท่ามกลางหิมะสีแดง ภาพมือที่เอื้อมไปก่อนร่างจะจมลงสู่ความมืด อเล็กเซย์พยายามหายใจ แต่รู้สึกเหมือนอากาศถูกดึงออกจากปอดไปทุกวินาที ร่างประหลาดตรงหน้าเขายังยืนอยู่ นิ้วที่ชี้มาที่หัวใจของเขายังไม่ ขยับ แสงในดวงตามันเข้มขึ้น จนเหมือนเปลวไฟกำลังจะพุ่งออกมา ลำแสงนั้นสะท้อนซากบ้านและเถ้าสงครามรอบตัว ทำให้ทุกอย่างดูบิดเบี้ยวเหมือนเงาในกระจกแตก อเล็กเซย์ทรุดลงเข่าหนึ่งข้าง มือกำปืนแน่นจนเส้นเลือดขึ้นเต็มแขน ไขสันหลังของเขาชา ร่างเริ่มสั่นควบคุมไม่ได้ ความร้อนวาบพุ่งขึ้นจากหน้าอก แล้วแผ่ไปทั่วร่างเหมือนลาวาไหลอยู่ใต้ผิวหนัง เสียงกระซิบจากร่างประหลาดดังขึ้นอีกครั้ง ชัดกว่าเดิม หนักกว่าเดิม เหมือนคำสั่งที่รอให้เขาตอบรับ อเล็กเซย์กัดฟันจนได้ยินเสียงกรอบในขากรรไกร ดวงตาเข้มข้นด้วยความเจ็บปวดและความไม่เข้าใจ ลมหายใจหอบสั้น เหงื่อเย็นไหลลงหลัง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก ร่างประหลาดยื่นหน้าเข้ามาใกล้มากขึ้น จนเขารู้สึกได้ถึงลมหายใจของมันลมหายใจที่เย็นราวกับหิมะแรกของฤดูหนาว แต่แฝงความหนักแน่นเหมือนแรงอัดระเบิดที่ซ่อนอยู่ภายใน แล้วในระยะที่ใกล้จนแทบจะสัมผัสกัน ร่างประหลาดนั้นพูดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้คำชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เหมือนมีมือหนึ่งขยับเข้ามาจับหัวใจเขาตรงๆจากภายในอกของเขาเอง เสียงนั้นแทงลึกเข้ามาในใจของอเล็กเซย์ เหมือนถูกฟันด้วยคมมีดที่ทำจากความทรงจำของคนตาย เขาสะดุ้ง ดวงตาเบิกกว้าง เพราะคำที่มันเอ่ยออกมา ฟังราวกับมันกำลังประกาศกรรมเก่าที่ผลักเขามาถึงจุดนี้ ความเจ็บแปลบแล่นผ่านหน้าอกของเขา เหมือนเส้นเลือดกำลังถูกบีบจนแตก เขาก้มลงโดยไม่ตั้งใจ มือโอบหน้าอกแน่น ลมหายใจขาดช่วง โลกเบื้องหน้าสั่นไหวเหมือนภาพยนตร์ที่ใกล้จะฉีกออกเป็นเสี่ยง ร่างประหลาดนั้นโน้มตัวลงอีก ใบหน้าที่เต็มไปด้วยเถ้าดำค่อยๆเผยรายละเอียด รอยแตกเหมือนรอยปริบนแผ่นหิน รอยลึกจากไฟ รอยขีดที่เหมือนถูกกงล้อสงครามบดขยี้จนไม่เหลือชิ้นส่วนมนุษย์ ยิ่งเห็นชัดอเล็กเซย์ยิ่งรู้สึกว่าเขาเคยพบมันมาก่อน ไม่ใช่ในชีวิตนี้ แต่ที่ไหนสักแห่งที่ลึกกว่านั้น ลึกจนการคิดถึงมันทำให้เขาปวดศีรษะเหมือนถูกกดลงสู่เหวอันมืดมิด ร่างประหลาดยกมือขึ้นช้าๆ มือที่ยังคงชี้ไปตรงหัวใจของเขา แต่ตอนนี้มันค่อยๆกางนิ้วออก เหมือนกำลังเปิดบางสิ่งที่ปิดผนึกอยู่ภายในอกของเขามานานเกินเวลา ลมเย็นวูบขึ้นรอบตัว ลมที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งหิมะโบราณ แม้ไม่มีหิมะอยู่ที่นี่เลย เสียงหัวใจของเขาเริ่มเปลี่ยนจังหวะ จากเต้นเร็ว กลายเป็นเต้นหนัก หนักจนทำให้แรงสั่นสะเทือนเคลื่อนผ่านร่าง เหมือนหัวใจกำลังตอบสนองต่อเสียงเรียกที่ไม่ใช่ของมนุษย์ ร่างประหลาดเอียงศีรษะเล็กน้อย เหมือนกำลังฟังเสียงนั้น เหมือนมันได้ยินเสียงหัวใจของอเล็กเซย์ดังชัดเจน ได้ยินมากกว่าเจ้าของหัวใจเองด้วยซ้ำ มันโน้มเข้ามาใกล้จนดวงตาของทั้งสองอยู่ในระดับเดียวกัน แสงสีเหล็กในดวงตามันหมุนวนอย่างช้าๆ เหมือนไฟโบราณที่ยังคงเผาไม่ใต้เท่าสงครามไม่รู้จบ และมันพูดอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงไม่ใช่เสียงกระซิบ ไม่ใช่เสียงในหัว แต่เป็นเสียงจริง ต่ำหนักและลึก จนพื้นดินใต้เท้าของอเล็กเซสั่นตามคำพูดนั้นโดยตรง คำที่มันเปล่งออกมาทำให้หัวใจของเขากระตุกแรงราวกับถูกดึงออกจากอก และความจริงที่เขาไม่เคยรู้ ความจริงที่ถูกฝังอยู่ข้างใต้สงครามรุ่นต่อรุ่น เริ่มเผยตัวขึ้นอย่างช้าๆในหัวของเขา ขณะที่ร่างประหลาดยังยื่นหน้าเข้ามาใกล้ ราวกับจะนำน้ำเสียงสุดท้ายตรงเข้าไปในกระดูกสันหลังของเขาเอง ดินใต้เท้าของอเล็กเซสั่นอีกครั้ง สั่นนานขึ้น เหมือนกำลังตอบรับคำที่มันเพิ่งเอ่ยออกมา เหมือนโลกทั้งใบกำลังยอมรับความจริงที่เขายังไม่ทันเข้าใจ เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตายังสั่น ลมหายใจยังคงหนัก แต่ตอนนี้ความหนาวในอกกลับแผ่กว้างไปจนถึงต้นคอ เหมือนมีบางสิ่งกำลังตื่นขึ้นในตัวเขา บางสิ่งที่ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความรู้สึกที่เขาไม่เคยรู้จักในชีวิตทั้งหมด ร่างประหลาดกางมือออกเต็มที่ ฝ่ามือมันหันเข้าหาเขาโดยตรง ลำแสงสีเหล็กพวยพุ่งออกจากรอยแตกของผิวมัน สว่างพอจะสะท้อนซากกำแพงที่ไม่เกรียม สว่างจนเท่ารอบตัวลอยขึ้นจากพื้นราวกับถูกปลุก อเล็กเซย์ขยับไม่ได้ หัวใจเต้นช้า แต่แรง เหมือนแรงกดทับของมันกำลังบีบให้หัวใจของเขาเต้นในจังหวะเดียวกับมัน เสียงนั้นดังสะท้อนในกะโหลกเขาอีกครั้ง เสียงที่ลึกจนรู้สึกเหมือนไปกระทบถึงกระดูกสันหลังโดยตรง เขารู้สึกถึงแรงดึงประหลาด จากหน้าอกของตนเอง แรงที่ค่อยๆดึงบางสิ่งออกมา ไม่ใช่ลม ไม่ใช่เลือด แต่เป็นความทรงจำที่เขาไม่เคยอยากมี ภาพของชายคนเดิมในชุดเครื่องแบบโบราณ ยืนอยู่ท่ามกลางหิมะที่กำลังกลืนร่างเขาลงสู่ความตาย ภาพนั้นชัดขึ้นเรื่อยๆราวกับเขากำลังยืนอยู่ตรงนั้นในบัดนี้ อากาศเย็นแทงผิว กลิ่นควันปืน เสียงโลหะปะทะกัน เสียงร้องของผู้คนที่ไม่มีหน้า ทั้งหมดไหลเข้าในหัวของเขาเหมือนคลื่นที่ซัดไม่หยุด อเล็กเซสั่นทั้งตัว มือที่ถือปืนสั่นจนปืนหลุดจากนิ้ว ตกลงพื้นพร้อมเสียงกระแทกแผ่วๆ แต่เสียงนั้นกลับดังเหมือนระเบิดในหัวเขา ร่างประหลาดผงกศีรษะเล็กน้อย เหมือนพึงพอใจ ดวงตาแสงสีเหล็กหมุนเร็วขึ้น แรงลมรอบตัวหมุนวนจนเศษเถ้าทั้งหมดถูกยกสูง กลายเป็นวงหมอกสีเทาที่โอบล้อมทั้งคู่ อเล็กเซย์พยายามหายใจ แต่ทุกลมหายใจลากเอาความทรงจำใหม่เข้ามา ภาพเลือดบนหิมะ เสียงร้องไห้ของใครบางคน เสียงคำสั่งที่เปล่งออกมาในภาษาที่เขาเพียงครึ่งเข้าใจ ชื่อของใครบางคน ชื่อเดียวกับเขา ดังซ้อนทับทีละชั้นจนหูอื้อ ร่างประหลาดก้าวเข้ามาใกล้อีก ใกล้จนหน้าของมันอยู่ห่างจากเขาไม่ถึงคืบ กลิ่นดินโบราณผสมกลิ่นเลือดเก่าแทรกเข้าจมูก ทำให้เขาเกือบสำลัก แต่ยังคงจ้องมันอยู่ จ้องแม้ดวงตาจะเริ่มพร่า มันยกมือขึ้นแตะหน้าอกของตัวเอง แล้วชี้กลับมาที่หน้าอกของอเล็กเซย์อีกครั้ง ช้า ตรง หนัก เหมือนคำสั่งสุดท้ายของทหารที่ยืนอยู่ข้างหลุมศพของตัวเอง เสียงของมันเปล่งขึ้นอีกครั้ง เสียงลึกจนพื้นดินร้าวเป็นเส้นเล็กๆใต้ขาเขา คำพูดนั้นฟังเหมือนประกาศ เหมือนพิธีบางอย่างที่ถูกทำซ้ำครั้งแล้วครั้งเล่า จนกว่าจะพบร่างที่เหมาะสม อเล็กเซย์รู้สึกบางอย่างเคลื่อนไหวในหัวใจของเขา รู้สึกเหมือนหัวใจเต้นตามคำพูดนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เต้นในจังหวะที่ไม่ใช่ของเขา แต่เป็นจังหวะของใครบางคนที่เคยตายในหีบเมื่อหลายชั่วอายุคนก่อน และเมื่อร่างประหลาดพูดประโยคสุดท้ายของมัน อเล็กเซย์ก็รู้ทันทีว่า มันกำลังเรียกร้องให้เขาทำสิ่งหนึ่ง สิ่งที่ถูกซ่อนอยู่ในรากลึกของสงคราม สิ่งที่เขาไม่เคยรู้ว่าตัวเองถูกเลือกให้ทำมาตั้งแต่เกิด แต่ตอนนี้ มันส่องประกายในหัวใจของเขา ร้อน หนัก และเรียกเขาแรงขึ้นเรื่อยๆ ความร้อนนั้นแผ่ลุกไปทั่วหน้าอกของอเล็กเซย์ เหมือนไฟกำลังลุกไหม้ภายใน แต่กลับไม่แผดเผาผิว มันแผ่เข้าเส้นเลือด สั่นผ่านกระดูก ไหลขึ้นสู่ท้ายทอยเหมือนประกายไฟที่ไต่ขึ้นอย่างตั้งใจ ดวงตาของเขาเริ่มเห็นแสง ว่าเป็นเส้นๆ เส้นแสงที่ขีดลากผ่านอากาศ เหมือนเส้นทางที่ถูกวาดขึ้นมานานแล้ว และเพิ่งปรากฏให้เขาเห็นในตอนนี้ เส้นเหล่านั้นพุ่งตรงมาจากร่างประหลาด และหายเข้าไปในหัวใจของเขา เขากำมือกับพื้น รู้สึกร้อนราวกับพื้นดินกำลังเต้นตามจังหวะหัวใจของเขา ดินสั่น ซากไม้สั่น อากาศสั่น ทุกอย่างขยับตามคำที่มันเพิ่งประกาศ เหมือนธรรมชาติยอมรับคำสั่งนั้นโดยไม่มีข้อสงสัย ร่างประหลาดโน้มหน้าเข้ามาใกล้กว่าเดิม ใกล้จนเงาของมันกลืนใบหน้าของอเล็กเซย์เกือบทั้งหมด ดวงตาที่เรืองแสงของมันสั่นเป็นจังหวะ เหมือนกำลังอ่านจิตใจเขา เหมือนกำลังค้นหาบางอย่างที่ฝังลึกอยู่มากกว่าความทรงจำธรรมดา อเล็กเซย์พยายามพูด แต่เสียงไม่ออก ลำคอเหมือนล็อกไว้ มีเพียงลมหายใจหนักที่สะท้อนก้องในหู กลายเป็นเสียงเดียวร่วมกับเสียงลมหายใจของร่างประหลาด เหมือนทั้งสองกำลังใช้ลมหายใจชุดเดียวกัน รูปเงาของชายในเครื่องแบบเก่าแก่ปรากฏอีกครั้งในหัวเขา รอบตัวเป็นหิมะสีหม่น เสียงลมเหมือนเสียงร้องของคนตาย ชายคนนั้นยืนถือธงที่ฉีกขาด เลือดเปื้อนนอก และเมื่อเขาหันมา สายตาที่ชายคนนั้นมองกลับมาคือสายตาที่อเล็กเซย์กำลังได้รับจากร่างประหลาดตรงหน้าในตอนนี้ ไม่ใช่สายตาขอความช่วยเหลือ ไม่ใช่สายตาแห่งความแค้น แต่เป็นสายตาของการมอบภาระภาระหนักเกินผู้ชายคนหนึ่งจะรับไหว ภาระที่ส่งต่อจากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่ง จนกว่าจะพบคนที่หัวใจเต้นในจังหวะเดียวกับสงคราม อเล็กเซย์หายใจแรง อกกระเพื่อม หัวใจเต้นในจังหวะที่ไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป เหมือนอยู่ในพิธีกรรมที่ไม่มีใครบอกกฎ แต่ทุกอย่างในตัวเขารู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป ร่างประหลาดค่อยๆยื่นมือเข้ามา นิ้วเรียวยาวนั้นแตะแผ่วเบาลงกลางหน้าอกของเขา ทันทีที่สัมผัส อเล็กเซย์สะดุ้ง ความร้อนพุ่งขึ้นสู่ศีรษะ จนตาพร่าขาวไปหนึ่งช่วงสั้นๆ เสียงแตกของดินดังขึ้นใต้เขา รอยแยกแตกยาวไปข้างหลัง เหมือนพื้นโลกกำลังเปิดออกเพื่อต้อนรับบางสิ่งที่เก่าแก่เกินคำบรรยาย มือของมันกดลึกลงเพียงนิดเดียว แต่ความรู้สึกเหมือนกำลังกดผ่านผิว ผ่านกล้ามเนื้อ ผ่านกระดูก ลงไปแตะหัวใจของเขาโดยตรง แม้ไม่มีเลือด แม้ไม่มีบาดแผล แต่เขารู้ได้ทันทีว่ามันแตะหัวใจเขาอย่างแท้จริง หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บ เต้นเหมือนกำลังเคาะประตูบางบาน ประตูที่ไม่ควรเปิด แต่กำลังถูกเปิดออกอย่างเชื่องช้า ร่างประหลาดก้มลง ปากมันอยู่ใกล้หูเขา เสียงหายใจเย็นราวกับลมฤดูหนาวพัดผ่านซากศพนับร้อย และมันเอ่ยประโยคต่อไป ประโยคที่ทำให้อเล็กเซตัวแข็ง มือสั่น หัวใจเต้นแรงจนน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เพราะมันไม่ใช่เพียงคำสั่ง แต่เป็นคำประกาศว่าเวลาที่มันรอคอยมานาน ได้เดินทางมาถึงเขาแล้ว เสียงของมันแทรกเข้ามาในกะโหลกของอเล็กเซย์ หนัก ชัด ลึกจนเหมือนเสียงนั้นถูกสลักลงบนกระดูกทีละเส้น เขาหายใจไม่ออก ทรวงอกเขาถูกบีบแน่นจนรู้สึกเหมือนหัวใจจะระเบิด แต่ความร้อนนั้นยังแผ่ขยาย ขยายไปตามแขน ตามสันหลัง ลามเข้ากระดูกไหล่ เหมือนกำลังสร้างรูปร่างใหม่ให้กับจิตวิญญาณของเขาโดยตรง แสงสีเหล็กจากดวงตามันสั่นเป็นจังหวะ สะท้อนเข้าดวงตาของเขา และทันใดนั้น เขามองเห็นบางอย่างในแสงนั้น ภาพที่ไม่ใช่ภาพของความทรงจำ แต่เป็นภาพของอนาคตที่กำลังเข้ามาใกล้ เขาเห็นสนามรบที่ไม่เคยรู้จัก เห็นกำแพงคอนกรีตแตกร้าว เห็นเงาของผู้คนที่ไม่มีใบหน้าเดินผ่านไปในควันสีเทา เสียงตะโกนที่ไม่มีภาษา เสียงปืนที่ไม่เหมือนปืนของมนุษย์ และตรงกลางภาพทั้งหมด เขาเห็นตัวเองยืนอยู่ ไม่ใช่ในสภาพคน แต่เป็นบางสิ่งที่สูงกว่า หนักกว่า และเก่าแก่กว่าความทรงจำใดๆ ภาพนั้นทำให้ร่างเขาสั่นจนฟันกระทบกันดังชัด เขาอยากหลับตา อยากผลักภาพนั้นออก แต่ไม่สามารถ เพราะมันถูกดึงดูดเข้ามาในตัวเขามากขึ้นทุกวินาที ร่างประหลาดค่อยๆบีบหน้าอกของเขาเบาลง เหมือนกำลังประเมินการเต้นของหัวใจ หัวใจที่ไม่ใช่ของเขาอีกแล้ว แต่เป็นหัวใจที่กำลังเปลี่ยนรูป ตอบรับจังหวะบางอย่างที่ไม่ใช่ของโลกใบนี้ อเล็กเซย์พยายามเอื้อมมือขึ้น พยายามจะดันมันออก แต่แขนเขาหนักเหมือนถูกโซ่พันไว้ใต้ผิวหนัง ขยับได้เพียงเล็กน้อย เหมือนแรงของเขาถูกดึงออกไปทีละชั้น เขาพยายามเปล่งเสียง แค่คำเดียว แต่ลำคอของเขาเหมือนถูกปิดจากภายใน เปิดออกไม่ได้ มีเพียงเสียงหอบสั้นๆ เสียงที่เหมือนคนกำลังจมน้ำในอากาศ ร่างประหลาดโน้มหน้า ดวงตาของมันเข้าใกล้จนแสงสีเหล็กส่องเข้ามาเต็มสายตาของเขา แสงนั้นไม่แสบ แต่หนัก หนักจนทำให้ขอบตาเขาร้อน แล้วมันพูดอีกครั้ง ช้า ชัด เหมือนเชือกเส้นหนึ่งที่ค่อยๆรัดหัวใจของเขาให้ไม่สามารถถอยกลับได้อีก คำที่มันพูดทำให้เลือดในร่างของอเล็กเซย์หยุดไหลชั่ววินาที หัวใจเขาสะดุด แต่กลับเต้นแรงขึ้นกว่าเดิม เหมือนตอบรับอย่างล้มเลิกการต่อต้าน พื้นใต้เขาแตกออกอีกหนึ่งเส้น ยาวกว่าเดิม เสียงนั้นก้องในอกของเขาราวกับถูกตอกด้วยค้อนเหล็ก อเล็กเซย์รู้ได้ทันทีว่าคำที่มันเอ่ย ไม่ใช่แค่คำประกาศ แต่เป็นคำเปิดประตู ประตูที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ในร่างของเขา ประตูที่เมื่อเปิดแล้ว ไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป และในขณะที่หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น แรงจนรู้สึกได้ทั่วกระดูก เขาเห็นเงาหนึ่งผุดขึ้นด้านหลังร่างประหลาด เงาที่ใหญ่กว่า ดำกว่า และกำลังก้าวออกมาจากรอยแตกของดินอย่างช้าๆ เหมือนมันถูกเรียกขึ้นมาจากใต้โลก โดยคำพูดที่เพิ่งเอ่ยออกมาเมื่อครู่พอดี เสียงลมหายใจของอเล็กเซย์หนักขึ้น แต่ทุกก้าวของเขายังมั่นคงท่ามกลางความมืดและกลิ่นดินไหม้ เขามองเห็นแสงสลัวจากปล่องควันไกลออกไป ราวกับเป็นสัญญาณเตือนว่าชะตาของเขากำลังใกล้มาถึงจุดตัดสำคัญ พื้นดินสั่นไหวเบาๆ เหมือนใครบางคนกำลังก้าวผ่านใต้เงาความมืดเดียวกัน อเล็กเซย์ยกปืนขึ้น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดภายในหมวกเหล็กของตัวเอง มีเงาร่างหนึ่งปรากฏตรงพุ่มไม้ เงานั้นนิ่งสนิท เย็นชาจนหน้าขนลุก เขาค่อยๆขยับเข้าใกล้ ความเย็นของลมค่ำเริ่มกัดผิวหน้าอย่างรุนแรงขึ้น เหมือนพยายามเตือนให้เขาถอยกลับ ทันใดนั้น ร่างเงานั้นพลิกตัวออกจากพุ่มไม้ เผยให้เห็นใบหน้าของทหารวัยหนุ่ม ที่ปกคลุมด้วยเขม่าวควันและฝุ่นดิน ดวงตาของเขาเบิกกว้าง ไม่ใช่จากความกลัว แต่เป็นสัญญาณสุดท้ายของชีวิตที่กำลังหายไป ทหารหนุ่มพยายามยกมือขึ้น นิ้วสั่นระริกเหมือนต้องการบอกคำบางคำที่เขาไม่มีแรงจะพูด อเล็กเซย์ทรุดตัวลงข้างเขา มือสั่นเมื่อสัมผัสถึงความอุ่นสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่ในร่างนั้น อุ่นที่กำลังจางหายอย่างรวดเร็ว เสียงลมพัดผ่านแนวป่าราวกับถอนหายใจยาว เหมือนโลกต้องการบันทึกช่วงเวลานี้ไว้ในความทรงจำของสงคราม อเล็กเซย์มองร่างที่สงบนิ่ง ใจหนักราวกับถูกกดด้วยหินทั้งภูเขา เขาหยิบป้ายชื่อเล็กๆที่เปื้อนเลือดออกมา ถือไว้ด้วยความเคารพ เหมือนยกความฝันทั้งหมดของคนคนนี้ขึ้นมาไว้ในมือ แล้วเขายืนขึ้นช้าๆ เงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดสนิท ที่ซึ่งไม่มีดาวแม้แต่ดวงเดียว